พ่อเป็นอะไรอยู่จ๊ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยหน่อยครับ ก็คือที่แรกอ่ะเขาโดนวิญญาณนะเข้าสิงครับ และตอนนี้เขาก็ออกเขาเข้าตอนนี้เขาก็ไปบวชเป็นเป็นเณรอยู่ที่วัดแล้วครับ แต่ตอนเข้าเขาบอกว่าเขาจะเอาพ่อไปอ่ะผมอยากจะดูว่า
ไม่ไม่ไม่คุณพ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้าครับ
แล้วทำไมคุณพ่อไม่บวชพระแล้วไปบวชเป็นเณรทำไมอ่ะ
ก็ตอนตอนตอนนี้บวชเณรก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เขาบวชพระเนี่ยครับ
อ๋อต้องเป็นเณรก่อนเหรอจริงๆมันเป็นเณรกับเป็นพระวันเดียวกันเลยได้นะแต่นี้แบ่ง
ครับผม ครับ
ทำไมกลัวถือศีลไม่ครบใช่ไหม
<laughs>
เออแล้วแล้วรู้ได้ไงคุณพ่อโดนผีเข้าออกมาเป็นเสียงคนอื่นเลยเหรอหรือยังไงตาขวางหรืออะไรหรือ
ใช่ครับ ตาขวางโวยวายเลยครับ เป็นคนละคนเลยครับ
อื
อืมนี่อันนี้อยู่สิงห์บุรีถูกไหมฮะ
ม
ก็คือผมมาอยู่สิงห์บุรีมาเยี่ยมญาติครับพอดีเปิดเจอช่องอาจารย์แบงค์ผมก็เลยโทรมาแต่พ่อผม
อ๋อแล้วคุณพ่ออยู่ที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ่า
แล้วเราคุณพ่อรู้ตัวไหมว่าตัวเองผิดปกติคุณพ่อรู้ตัวไหม
ตอนตอนนี้เขารู้ตัวแล้วครับว่าผิดปกติ
รู้ตัวแล้ว แล้วว่าฉันเป็นอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาอาการดีขึ้นบ้างหรือยังครับผีออกไปหรือยังเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ก็ก็ออกออกแล้วครับ ตอนนี้บวชเณรอยู่
หรือเขาเข้าออกออก
ครับ แต่คือคือตอนที่เขาเข้าเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาจะเอา
แล้ว
เอาชีวิตพ่อไปแต่ผมอยากให้อาจารย์แบงค์ช่วยว่าเขาเอาไปได้ไหมจะรอดไหมอะไรไหมให้ดูให้หน่อยครับ
มันเป็นวิญญาณผู้หญิงหรือเปล่าทำไมเราเห็นหน้าผู้หญิงลอยขึ้นมาวะ เออคือเขาบอกไหมเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายผีคนนั้นอะหรือเขาไม่ได้บอก
เขาบอก เขาบอกเขาเป็นผู้ชายครับ
เขาบอกว่าเขาบอกมาเลยเหรอเขาบอกชื่อเขาบอกอะไรบ้างไหมครับ
บอกครับเขาบอกชื่อเขาบอกว่าเขาชื่อแจ้วอยู่ที่นั่นนะครับ
บอกว่า ชื่ออะไรนะ
ชื่อแจ้วครับ
แจ้ว
ครับ
เจ้ามันน่าจะเป็น
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่บ้านอยู่ข้างกันนะครับ แต่เขาตายไปประมาณสองสามปีที่แล้วแล้วครับ
อะไรคนชื่อแจ้วคนนั้นก็คือผู้ชาย
ครับผม
แล้วคุณพ่อไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณแจ้วคนนี้มั้งไหม
ก็คือ
แล้วทำไมเขาต้องมาเข้าคุณพ่อด้วยล่ะ
เขาเขาเขาเคยเป็นน้องเขยอยู่ครับ
อ๋อ
น้องเขยมาเข้าเอาแล้วเขาอาฆาตอะไรกันเหรอทำไมถึงต้องมาเข้าคุณพ่อเอาคุณพ่อไปอยู่ด้วย คือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
อ๋อผม ผมอันนี้อันเรื่องแบบนี้ผมไม่ทราบครับ ผมก็ถึงอยากให้อาจารย์แบงค์ช่วยดูให้แล้วก็ ช่วยดูว่าจะเป็นยังไงต่อ
ที่ตอนแรกที่เราเห็นเป็นหน้าผู้หญิงเนี่ยเราเห็นเป็นผู้หญิงผมแบบ แต่ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผีที่มาเข้าก็ไม่รู้ใครผมแบบเออผมพี่ตุ๊กตาเนี่ยผมแบบ เหมือนเป็นดัดลอนๆคือไม่ใช่ผมตรงอะครับ ผมเป็น
อ๋อคนคนคนนั้นก็มีก็คือน้องน้องสาวของพ่อครับ แต่เขาเสียไป นานแล้วเหมือนกันครับ
อ้าว
เขาดัดผมเหรอ
แล้ว
เขาก็ผมผมก็อย่างนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
เป็น
ผมเนี่ย
อ๋อ
ลอนๆนะครับ
แล้วทำไมอาจารย์แบงค์ไปเห็นเขาล่ะ
แล้วเราเขาเป็นอะไรกับพ่อนะ
เขาเป็นน้องสาวของพ่อครับ
อ้าวแล้วอาจารย์แบงค์ไปเห็นทำไมอ่ะ
แล้วน้อง ตอนนี้เราไม่ได้เห็นคุณแจวคุณแจ๋วคุณแจ๋วอะไรแล้วนะเราเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงคนนี้อยู่เอ่อผู้หญิงคนนี้ที่ดัดผมเหมือนเป็นผมขึ้นขึ้นเกลียวๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปไปอยู่กับคุณพ่อคนเนี้ยไปอยู่กับคุณพ่ออยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวผีน้องสาวเข้าอีกนะ
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> เออเราเราเห็นภาพนี้ไงแล้วก็ต้องบอกตามที่เราเห็น
ครับ
เนาะแต่ว่าคุณแจวนี่ไม่เห็นเห็นแล้วเธอเกิดเราเห็นคุณแจวก็ต้องบอกว่าเป็นวิญญาณผู้ชายตั้งแต่ตอนแรก
อืม
แต่อันนี้ไม่เห็นแล้วเขาคงไม่เข้าแล้วมั้งครับ
ครับ ครับ
นะแล้วเขาคงไม่เอาชีวิตไปแล้วแหละเพราะเพราะคุณพ่ออยู่ในผ้าเหลืองนี่
ครับแล้วแล้วก็คือดวงดวงของพ่อเนี่ยจะอยู่กับผมได้นานไหมครับ
อยู่แหละถ้าตอนนี้เขายังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่ก็เขาน่าจะไม่มีวิญญาณอะไรทำอะไรอันตรายได้นะครับ
แล้วมีวิมีวิธีแก้อะไรไหมครับว่าจะป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือคุณเขาไม่อยากให้แบบเขากลัวไงแต่ว่าคุณพ่อคงจะไม่ได้บวชตลอดถูกไหมล่ะ
ครับ
เออกลัวจะเข้ามาใหม่อย่างนี้
กลัวว่าถ้าวันไหนคุณพ่อออกจากการบวชคือสึกแล้วเนี่ยมาใช้ชีวิตปกติแล้วจะมีอะไรกลับเข้ามาอีกใช่ไหมคะคุณกลัว
อืม
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วแล้วเดี๋ยวถามน้องสาวน้องสาวเสียด้วยโรคอะไรน้องสาวคุณพ่อพิพัฒน์เนี่ย
เขาป่วยอะครับผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นโรคอะไรป่วย
น่าจะป่วย ดูเป็นตัวซีดๆด้วย
ครับเพราะตอนเขาเสียผมก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านครับผมมาทำงานที่กรุงเทพครับ
ตัวเหมือน ไม่รู้ตอนเสียเขาผอมหรือเปล่าคุณเอน้องคนนั้นน่ะน้องผู้หญิงทำไม
อ๋อ ผอมครับผอมแม่เขาเล่าให้ฟังว่าผอม
ผอมซีดมากเลยเขาป่วยเป็นโรคอะไรไม่รู้ใช่ไหมเหมือนเหมือนวิญญาณที่มาแฝงอยู่ไม่ใช่คุณแจ๋วคนนั้นแล้วนะ
ครับใช่ ครับ ครับ
อืมก็ลองให้คุณพ่อไปอุทิศบุญให้น้องบ่อยๆแล้วกันหรือไม่ก็คุณพ่อกับตัวคุณน้องผู้หญิงคนเนี้ยนะอาจจะมีกรรมต่อกันก็ได้
ครับ
อาจจะแบบว่า
อาจจะเคยผิดใจกันทะเลาะกันหรือไม่
ทะเลาะกันผิดใจกันไหมอ่ะ
หรือหรือมีกรรมอะไรบางอย่างต่อกันที่เราไม่รู้อ่ะ
แล้วแล้วพ่อพ่อผมนี่จะถึงก็เสียชีวิตไหมครับ
ฮะ <laughs> ก็ก็จริงๆคนที่จะพาไปอยู่ด้วยนะไม่ใช่คุณแจ๋วนะคนที่จะพาไปอยู่ด้วยนี่คือคุณน้องสาวนะจะบอกให้
อ๋อครับเขาขู่ว่าเขาจะเอาวิญญาณพ่อไปอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเอาไปได้เหรอครับ
เออ ก็ถ้าคุณพ่อคุณพ่อต้องปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติธรรมส่งไปให้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งไปให้น้องสาวคนไปให้คุณแจ๋วคุณเจ๋วอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
นะครับแจ๋วใช่ไหมเออแล้วก็เออส่งไปให้น้องสาวด้วยว่าอย่าเพิ่งพาไปอยู่ด้วยเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะก็ก็ลองภาวนาให้คุณพ่อภาวนาตอนที่พอตอนที่คุณพ่อบวชอยู่นะ
ลองถาม
นะ
ครับผม
คุณพ่อนะถ้าเกิดยังไงเนี่ยรบกวนฝากถามว่า
เออคือพี่น้องเคยทะเลาะกันบ้างไหม
เออได้มี เคยทะเลาะเคยมีเหตุผิดใจอะไรกันก่อนที่น้องสาวจะเสียไหมอะไร
หรือมีกรรมต่อกันไหม
ครับ
อย่างเงี้ย
เออเราเรารู้ไหมเนี่ยคุณลูกเนี่ยคุณลูกรู้ไหม
ก็ผมไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ด้วยเหมือน
ผมไม่ได้อยู่กับเขาอะครับผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ
เหมือนจริงๆเราสัมผัสไม่ได้ถึงวิญญาณคุณแจ๋วเลยนะคุณแจ๋วคุณอะไรเนี่ยผู้ชายเราไม่ได้คือเราไม่ได้มีเหตุให้ต้องโกรธแค้นกันถึงขนาดต้องเอาชีวิตไปด้วย
ครับ แล้ว แล้วเวลาทำบุญก็ให้เขาเนี่ยครับส่งถึงเขาปะครับเวลาทำให้เขา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงหมาที่บ้านมันเห่า
เออ
อ๋อตกใจ
นะนึกว่าเสียงคุณเห่าออกมาเอง
เอ้ย
นะเออนะ นะ
ก็คือทำบุญไปให้นี่
เออให้ทั้งสองคนนะให้แจ้วนะให้แจ้วกับให้คุณน้องด้วยให้น้องสาวด้วยนะครับก็น่าน่าจะดี
อุทิศถึง ใช่ ถึง
อืม
เพราะคน
เขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆคนที่จะพาไปอยู่ด้วยนี่ไม่ใช่คุณแจ้วนะนะจะเป็นคุณน้องสาวผมลอนๆคนนั้นอะ
ครับ ครับ
คือเราเห็นยังไงเราบอกไปอย่างนั้นเพราะเห็นเหมือนตอนนี้เขาเขามารับบุญจากคุณพ่อคุณอยู่
อืม
อ๋อครับ
หรือเป็นวิญญาณที่ยังทุกข์อยู่พอเห็นคุณพ่อคุณบวชก็เลย
มาขอบุญ
เออก็ก็เลยมาขอบุญด้วยนะเห็นอยู่ในผ้าเหลืองไงก็เลยมาขอบุญด้วยแต่วิญญาณผู้ชายคนนั้นไม่ได้อยู่ในร่างไม่ได้ไม่ได้เห็นแล้วผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้พูดถึงผู้ชายคนนั้นไป
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เอออ่ะเรื่องนี้มันก็เรื่องลี้ลับเนาะ
เออ
เอออ่ะ
นะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวโทรกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
นะครับ
ครับผม
นะคะได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
โทรโทรเข้าเบอร์นี้เลยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่โทรมาวันเสาร์ตามเวลาออกอากาศนะครับ
ค่ะโทร
ครับผม
ค่ะหรือว่าถ้าร้อนใจมากๆก็ก็ message มาแล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับหรือเอาเอาเบอร์ของพี่เนี่ยมาให้อาจารย์แบงค์อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ เออ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอืมนะคะ